อ๋อ สวัสดีแล้วก็สบายดีเบิดทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวเก้งคือเก่า เลี้ยงควายคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศช่วงประมาณบ่ายโมงพี่น้อง มื้อนี้ บรรยากาศครึ้มๆ ของเขตบางพลีสมุทรปราการ แลงๆ มื้อวานนี่ประมาณทุ่มเนาะพี่น้อง ฝนตกว่าซั่น เขตนี้ แต่ก็ตกบ่ทั่วฟ้าดอกพี่น้อง เลยเป็นแถวสี่แยกคลองขุด หรือว่าวัดกลางหลวงปู่โตก็บ่ตกพี่น้อง แต่ว่าทางนี้ โอ้ ใส่กันแบบบักแฮงเนาะพี่น้อง พอดีครับ แบบว่าให้ได้ฮำหญ้าเนาะ ที่น้องควายก็สิได้แบบมีหญ้างามๆ กินอีกเนาะพี่น้อง แคน ถ้าฝนบ่ตกมาก็หญ้าก็สิแห้งแหน่เด้อพี่น้อง แต่นี่ก็ถือว่าโอเค แบบว่าฝนก็ตกมาใส่เนาะ หญ้าก็สิได้งามขึ้นมาอีกเนาะ ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็บางที่หรือว่าบางบ่อนเนาะพี่น้อง ก็หญ้าก็บ่ได้งามถึงขนาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย แต่นี่ถือว่ามีหญ้าอยู่เด้ มีน้ำ มีหนอง มีหยังแหน่เนาะพี่น้อง ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้อง ก็ถือว่าอย่างน้อยก็ยังมีหญ้ามีน้ำพี่น้อง ซึ่งไปเปรียบเทียบอย่างบางที่ก็บ่ค่อยมีพี่น้อง หญ้าแห้งเนาะ บางเทื่อกิน นี่ก็ฝนตกมาเรื่อย ว่าง่ายซะ เขตบางพลีสมุทรปราการเฮานี่ เอาพี่น้อง โอเคเด้ มีหญ้ามีน้ำ บรรยากาศเบิ่งพี่น้อง พี่น้องเบิ่งหญ้า หญ้าก็หลายเนาะพี่น้อง กินเรียงแถวกันมาพี่น้อง อากาศครึ้มๆ แน่เนาะพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศครึ้มๆ คือว่าอากาศดีเนาะพี่น้อง ก็เลยเล็มหญ้าดีเนาะมื้อนี้ ก็บ่แดดปานใดดอกพี่น้อง เป็นแบบครึ้มๆ เพราะว่าแลงวานฝนตกพี่น้อง แต่ว่าก็แบบเป็นอ้าวๆ แหละมื้อเช้านี้พี่น้อง แต่ว่าก็มีลมอยู่หน่อยหนึ่ง พอได้หายใจ คันบ่มีลมนี่ โอ้ย ตายเลยพี่น้อง แต่ว่าตอนนั้นอากาศครึ้มๆ แบบนี้ น้องควายก็คือว่าเล็มหญ้าดีเนาะพี่น้อง ก็คือว่ากินหญ้าดีเนาะ บ่ค่อยอะไรปานใด ถ้าช่วงร้อนๆ ก็คือว่าแหละ ส่วนมากก็จะมักแบบลงน้ำหรือว่าแมบน้ำเนาะ นี่อ้วน ไอ้อ้วน ตัวใหญ่คือกันล่ะพี่น้อง แต่เจ้าขวัญเผือกอยู่ข้างในพี่น้อง ก็คือ ผมก็สิล่ามพวกนี้กินหญ้าเข้าไปหาเนาะพี่น้อง ตัวนั้นก็ให้กินหญ้าแมบน้ำข้างในเนาะพี่น้อง ทีละช็อต เพราะว่าถ้าเกิดอยู่นำกันก็บ่ไหวเลยพี่น้อง ช่วงนี้ ติดสัดกับพู้นแหละ ตัวพู้นเดียว นอนอยู่หนองน้ำเนาะพี่น้อง นี่ มักงัดกันพี่น้อง สองตัวนี่ อีกตัวหนึ่งก็ซึ่งที่ได้อันนั้นลงไปก็จากไปอีกตัวหนึ่งก็คือนั่นแหละ ตอนก่อนก็มักชนกันพี่น้องเอ้ย ก่อนหน้านี้ เจอตัวงูกัด ก็เวลาฝนตกดูๆ น้ำหลายๆ ก็ไปหากินหญ้าตามป่าทูป่าหยังก็คือว่าเนาะ งูเห่างูหยังซี้นะ พ่นตาแหน่หยังแหน่ ตอดแหน่ ก็บางทีก็บ่เห็นบ่ฮู้เนาะพี่น้อง งูเห่าตัวน้อยตัวใหญ่นำแหน่ นี่แหละวิถีชีวิตของน้องควายเนี่ย บ่าวเก้งก็อัปเดตลงให้แต่ละมื้อพี่น้อง เป็นบรรยากาศแบบ สมัยตอนยังน้อยเนาะ บ่าวเก้งก็ไปเลี้ยงให้พ่อให้แม่ ก็เลี้ยงควายก็แบบนี้แหละพี่น้อง แต่บ่มีโทรศัพท์ถ่ายให้เบิ่งคือซุมื้อนี้เนาะพี่น้อง สมัยก่อน พากันห่อข้าวห่อหยังกินแล้วก็เลี้ยงควายไป กลับมาก็ค่ำๆ อ่ะ บ่าวเก้งก็ขอลาเพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวเก้งอีกคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ